ตัวเนี้ยอันนี้เกลียวอันนี้ไม่มีปัญหาไปต่อกับไอ้นั่นอยู่แล้วชิ้นส่วนทุกส่วนเนี้ยมีอะไรหมดทุกตัวอันนี้พี่ดึงออกมาเลยเนี่ยแขนเสียบก็ดึงเนี้ย ดึงออกมาทีนี้ก็ดึงยกทางทางจุดเนี้ยออกมามันอยู่แบบนี้ ทีนี้ข้างในเนี้ยมันจะมีใบพัดใบพัดเนี้ยถ้าเรียนเล็กๆไม่ต้องเอาอ๋อถ้าผีย่าให้กว้างผีดันขึ้นถ้าผีย่าให้แคบผีดันลงแต่ถ้าเหรียญเยอะๆผีตัดปีกเนี้ยออกมันจะออกไปจากข้างนอกเนี่ยรัศมีสี่จุดแปดเมตรแต่เม็ดน้ำมันหัวเนี่ยมันได้ร้อยสี่สิบห้าลิตรเพราะนั้นมันจะหมากเหมือนกับหัวเดิมๆแบบหัวแบบเนี้ยมันไม่ได้หมากขาวแต่ว่าอัตราการซึมมันจะดีพี่มองว่ามันเหมือนพรมอะแต่มันอัตราการซึมลงในชั้นดินอะใช้ได้ข้างในนี้มันจะมีตัวเขาเรียกว่าแผ่นไดอะแฟรมถ้าหากว่าอุดตันพี่สามารถสกิดอันเนี้ยออกมาได้เลยเนี่ยเนี่ยสกิดแผ่นเนี้ยออกมาได้เนี่ยก็คือเป็นรู อันนี้เขาเรียกว่าแผ่นไดอะแฟรมสำหรับชดเชยแรงดันหมายความว่าในเส้นถอเส้นเดียวกันทั้งหมดในโซนน้ำเนี่ยถ้าแรงดันไม่เท่ากันแต่ละหัวหรือน้ำได้ไม่เท่าแต่หัวมันจะปรับให้ได้เท่ากันหมดอันนี้คือทอดออกมาได้อันนี้คือปิดชิ้นส่วน สามารถใช้ได้กับหัวน้ำแบบหัวเกลียวก็ได้หรือว่าจะเป็นถอเล็กๆนี่ก็ได้เวลาประกอบกับก็ไม่ได้ยากเลยก็คือใส่กลับเหมือนเดิมก็อันเนี้ย พี่ก็เอานี้จิ้มมาในรูของตัวล็อก แล้วก็วางใส่ลงไป แล้วก็อันเนี้ยไปล็อกอันนี้คือลักษณะ ก็คือล็อกเท่านี้นี่คือกลับมาเหมือนเดิม อันนี้คือเกลียว นี่คือจบครบ